สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จิพาเพื่อนๆ มากราบขอพรองค์จำลอง สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ที่วัดดอนใหญ่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีมีนามเดิมว่าโต เกิดที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นพระมหาเถระในคณะสงฆ์มหานิกาย ได้รับความเคารพศรัทธาอย่างสูงจากพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป นิยมขานนามท่านว่า สมเด็จโตหลวงปู่โต หรือสมเด็จวัดระฆัง อดีตท่านเคยดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามมหาวรวิหาร โดยมีผลงานพระเครื่องที่โดดเด่นคือ พระเครื่องสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มของพระเครื่องเบญจภาคี ซึ่งเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงสุดของประเทศไทย มากราบขอพรสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้ที่ วัดดอนใหญ่ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีกันนะคะ